เหตุการณ์ที่ปราจีนบุรีคือวันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปรากฏว่ากลายเป็นเหตุสลดนะครับ
ค่ะ
เป็นแผ่นพื้นชั้นลอยของโรงงานพังถล่มลงมามีผู้เสียชีวิต5คนนี่เป็นคลิปภาพบางส่วนที่คนงานที่อยู่ในโรงงานถ่ายเอาไว้ได้เหตุการณ์เนี่ยจะอยู่ไกลๆแล้วเราจะเห็นแค่ฝุ่นนะตูน
อืม
แต่จริงๆมันคือแผ่นพื้นทั้งแผ่นเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะครับคือพูดง่ายๆว่า ถ้าเราอยู่บริเวณนั้นเนี่ย ขออภัยหนีไม่รอด
เพราะมันลงมาชิ้นใหญ่เลย
มันชิ้นใหญ่มันทั้งพื้นเลยคุณผู้ชมฮะแล้วพังถล่มลงมา นี่เป็นนาทีเกิดเหตุ ต่อมาพอกู้ภัยมาถึงคุณผู้ชมครับกู้ภัยก็มาขุดเจาะเนี่ยฮะ คือตอนที่มาถึงเนี่ยเหตุการณ์มันสักประมาณ 9:30 นช่วงเช้าแล้วจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นนิคมอุตสาหกรรม304ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีอยู่ในโรงงานครับ ด้านหลังของโรงงานกำลังปรับปรุงทำพื้นอาคารชั้น2ก็ใช้วิธีคือเป็นแผ่นปูนสำเร็จขึ้นรูปเป็นแผ่นปูนมาละแล้วยกแผ่นปูนขึ้น ปรากฏแต่ละแผ่นเนี่ยมันน้ำหนักไม่ต่ำกว่า1,000 ตันลักษณะเนี่ยฮะคุณผู้ชม
อืมอันนี้เห็นใหญ่จริง
ภาพนี้จะชัด ตูนจะเห็นมันตัวเสาเนี่ยเราจะไม่เห็นแต่เราจะเห็นตัวคาน
ค่ะ อืม
ที่รับน้ำหนักแล้วก็แผ่นพื้นที่วางอยู่บนคานเนี่ยอันนี้เจ้าหน้าที่ก็ถ่ายมา
อืม
เห็นไหมเสาเนี่ยล้มละ
ค่ะ
แล้วตัวคานทั้งแถบเลยแล้วก็พื้นทั้งแผ่น
จริง
หล่นลงมาพร้อมกัน
หล่นลงมาทั้งยวงอ่ะ
แล้วคนงานที่อยู่บริเวณนั้นนะคุณผู้ชมฮะคือวิ่งหนีไม่ทันเลยครับ มัน ระดับเป็นวินาทีเลยตูมลงมาแล้วทับคนงานเลย หนึ่งในคนงานที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุยังอยู่ในอาการช็อกนะครับบอกว่า มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาตนเองเนี่ยเป็นช่างเชื่อมมาหลายปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เร็วมากตอนนั้นยังคิดว่าตัวเองไม่รอดด้วยซ้ำเพราะโครงเหล็กเฉียดหัวตนไปนิ้วเดียว เกือบจะไม่ได้เห็นหน้าลูกหน้าเมียแล้ว
ยืนช็อกอยู่นั้นเลย ไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้เคราะห์ดีครับ ที่รอดมา
นี่รู้ไหมว่าคนข้างในเป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้เลยครับเพราะพอเกิดเหตุผมก็
ตอนนี้ยัง
ออกมาแล้วผมอยู่ ไม่กล้าอยู่ดูเลยครับ พอ เหล็กล้มผมก็โทรหากู้ภัยแล้วก็ออกมารอรถกู้ภัย
อืม
กับเพื่อนสองคนเกือบจะไม่ได้เห็นหน้าลูกหน้าเมียแล้ว
ทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงครับคือสืบเนื่องจากแผ่นปูนทั้งแผ่นอย่างที่บอกมันหล่นลงมามองไม่เห็นเลยว่ามีร่างหรือมีผู้รอดชีวิตอยู่ตรงจุดไหนเขาก็ต้องใช้เครื่องจับสัญญาณชีพนะฮะคอยเดินตรวจตรวจตรวจแล้วพอเดินครบทั้งแผ่นทั้งพื้น ไม่พบสัญญาณชีพครับ หลังจากนั้นก็เริ่มทำการขุดเจาะตามจุดต่างๆที่คาดว่าจะมีร่างของผู้เสียชีวิต ติดอยู่ตรงนั้นก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงเศษ นำร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้ มีคนงานหญิงอีกคนหนึ่งอยู่ในกลุ่มของผู้รับเหมาก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยมีคนงานอยู่ตรงจุดถล่มประมาณ 20 คน กำลังทำการยกพื้นอาคารเพื่อย้ายชั้นลอยแต่ปรากฏมันถล่มลงมาระดับเสี้ยววินาที มองด้วยตาน่าจะมี 4-5 คนที่ติดอยู่ข้างใน
หนู เห็นเขายกนั่งร้านกันแล้วก็อยู่ดีมันก็ถล่มเลยค่ะอยู่กันครบอะค่ะ20
ครับได้ได้ครับได้เลยครับ
กว่าคนเลยอยู่ข้างในประมาณ4 คนค่ะแล้วก็มีหัวหน้า5 คนคือหัวหน้าโดนทับครึ่งตัวอยู่ตรงนั้นนะคะ
อืมก็คือเสียชีวิตเลยใช่ไหม
ใช่
รวมทั้งหมดมีผู้เสียชีวิต 5 คนนะครับ มีคุณธนพลพงษ์พระเกศ คุณยงยุทธดอกกุหลาบ คุณจิรายุแซ่ตัน คุณเคลือบจงประโคน คุณนิรันดร์โตสันเทีย คุณผู้ชมครับ คือคนงานที่อยู่ตรงนี้เนี่ย เป็นคนงานที่เหมือนต้องทำนอกเวลา คือเหมือนเป็นงานเร่ง
อืม
คนอื่นเนี่ยกลับบ้านแล้วช่วงปีใหม่ แต่กลุ่มเนี้ย คืองานเร่งก็เลยเหมือนทำโอที
อ๋อ
ไม่ได้กลับภูมิลำเนา
อืม
สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานคือมีเสารับแรงทั้งหมด 16 ต้น อย่างที่บอกครับไอ้จังหวะที่ยกพื้นขึ้นไป ไม่รู้ว่าผิดพลาดทางเทคนิค หรือระดับแผ่นปูนมันไม่เท่ากันเลยเกิดการดีดตัว อันนี้เดี๋ยวต้องรอเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง หลังเกิดเหตุเนี่ยนายอำเภอศรีมหาโพธิ์ก็เข้าไปตรวจสอบพร้อมสั่งการให้ช่วยเหลือผู้ที่เสียชีวิต และตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอยู่นะครับ
เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของปีใหม่ปีนี้นะคะขอแสดงความเสียใจกับครอบ